พิษณุโลกวันนี้เนี่ยทางตำรวจพิษณุโลกสนที่กำลังประมาณ100 นายไปปิดล้อมหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับชื่อว่าหมู่บ้านหนองกระบากอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลคันโซงอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ หลังจากที่สืบทราบมาว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีการลักลอบทำไม้แปรรูปผิดกฎหมายจำนวนมากคือถ้าเกิด จะเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านสีแดงก็ว่าได้นะฮะและเป็นเป้าหมายของทางจังหวัด ที่มีการเฝ้าระวังพวกลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะครับ ก็ไปตรวจค้น 4 จุดหลักๆนะครับ จุดแรกบ้านของนายสนั่นชัยวังพบว่ากำลังก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งขึ้นมาแล้วเอาไม้สักแปรรูปเนี่ยมาตีแปะไว้ ตบตาเจ้าหน้าที่นะฮะว่ากำลังสร้างบ้านแต่ว่าพอตรวจสอบแล้วเนี่ยไม้สักเถื่อนไม่ได้มีที่มาอย่างถูกต้องอีกจุดเป็นบ้านของภรรยาน้อยนายทหารคนหนึ่งยศพันตรี ซึ่งมีคนอาศัยอยู่ในบ้าน3คน ที่นี่ไปพบยาบ้าอยู่ในบ้านเนี่ย ทั้งหมด 30-40 กว่าเม็ดนะฮะแล้วก็อุปกรณ์การเสพนะครับจุดที่3เนี่ยนะฮะเป็นบ้านของนายบุญรักมลิวงศ์พบไม้สักแปรรูป35แผ่นกัญชาอีก1ห่อ จุดที่4บ้านของนายมนตรีพลทองดีพบ เลื่อยโซ่ยนต์ผิดกฎหมาย1เครื่องนะฮะแล้วก็มีท่อนแปรรูป ไม้ซุกซ่อนเอาไว้อยู่นะฮะเป็นไม้แปรรูปเป็นท่อนๆเนี่ยอยู่ระหว่างการกำลังจะเอาไปตีแปะก่อสร้างบ้าน ก็ยึดเอาไว้นะครับทางตำรวจบอกว่า หมู่บ้านนี้เนี่ยโอ้โหคือไปตรงไหนเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่า จะเจออย่างเงี้ยเยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่8 เมษายนนะฮะทางตำรวจสภ.วัดโบสถ์เนี่ยเข้ามาจับกลุ่มผู้ลักลอบทำไม้ผิดกฎหมายในหมู่บ้านแต่ว่าถูกชาวบ้านแล้วก็ญาติของผู้ต้องหาเนี่ยปิดล้อมขัดขวางไม่ให้นำผู้ต้องหาและของกลางออกไป ตอนนั้นผู้กำกับสภ.วัดโบสถ์ต้องนำกำลังตำรวจ50 กว่านาย มาที่หมู่บ้านนี้ถึงจะนำผู้ต้องหาและของกลางออกไปได้เกือบจะไม่ได้ออกแล้วบอกว่าวันนั้นเนี่ยโอ้โหมีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นรอบหมู่บ้านเป็นระยะเหมือนกับจะข่มขู่ตำรวจ วันนี้ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะฮะพลตำรวจตรีพัชระบุญยสิทธิ์ก็เลยบอกว่าเนี่ย วันนี้ที่มาเนี่ยมาแสดงกำลังอำนาจรัฐว่าถ้าคุณทำผิดกฎหมายคุณก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ คือมาแสดงศักยภาพเลย เพราะว่าเคยจะปิดล้อมตำรวจครั้งหนึ่งนะฮะ